มาต่ออีกหนึ่งเรื่องราวของหนุ่มคนนี้เลยค่ะเลจากวง EXO นั่นเองเขาจะมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดภายในวงให้ได้ชมกันค่ะ
是张艺兴，很高兴来做客爱奇艺。
เลเป็นสมาชิกคนล่าสุดของวง EXO นะคะที่มีโอกาสไปทำงานเวิร์กช็อปในฐานะศิลปินเดี่ยวภายใต้ชื่อของตัวเองที่ประเทศจีนค่ะ
日前EXO 组合成员张艺兴做客爱奇艺，接受爱奇艺的独家专访。这也是张艺兴自单独成立工作室后首次接受媒体专访。
โดยการเดินทางเยือนแดนมังกรในครั้งนี้นะคะเลก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าวโซหูแบบสดๆร้อนๆในวันนี้ค่ะ
张艺兴在中国成立个人工作室，成为SM 公司成立26 年来
ว่าเขาโชคดีที่ทาง SM Entertainment ส่งเข้ามาทำงานและทำกิจกรรมในจีนอย่างเป็นทางการซึ่งก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่ให้การสนับสนุนเขามาโดยตลอดด้วยค่ะ
首位获得在中国开放自主发展权的中国艺人。而谈到想要在中国自立门户的初衷，张艺兴表示是自己主动跟公司申请达成一致，
เลได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีพิพาทนะคะระหว่างคริสและก็ลู่หานอดีตสมาชิกวง
这个结果连星爸星妈都感到很意外。
EXO ค่ะที่มีการ กรณีพิพาทกันนะคะกับทางต้นสังกัด SM Entertainment นั่นเองว่าความไม่ลงรอยกันระหว่างบริษัทและก็ป๊อปไอดอลทั้งสองคนส่งผลกระทบอย่างมากต่อภาพลักษณ์ของทาง SM ค่ะโดยเลเป็นสมาชิกคนแรกของ EXO ที่ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีพิพาทของอดีตเพื่อนร่วมวงทั้งสองคนนะคะนอกจากนี้เขายังกล่าวเพิ่มเติมว่าในตอนนี้สมาชิกทุกคนของวง EXO มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นและไม่ได้มีปัญหาภายในระหว่างในวงการนะคะตามที่ข่าวลือได้แพร่สะพัดออกไปอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนการลาออกจากวงของคริสและก็ลู่หานนั้นไม่มีผลกระทบต่อวงแน่นอนด้วยนะคะเพราะสมาชิกทุกคนก็ยังคงรักกันดีอยู่เหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ
炸火腿肠，大家都笑了哈。
ทางด้านเลเองก็ได้เปิดเผยค่ะว่าความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนของเขาแล้วก็ลู่หานก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมด้วยโดยเมื่อไม่นานมานี้นะคะเลก็เพิ่งนัดเจอกับลู่หานเพื่อรับประทานอาหารด้วยกันแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เพราะต่างคนต่างก็งานยุ่งด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
其实炸火腿肠要讲究个火候，你是用平底锅炸，还是用什么锅炸，也是有讲究。我自己觉得，但在韩国没怎么炸过火腿肠。对，韩国那个，在韩国最拿手的菜就是那个。
หนึ่งในสมาชิกก็ confirm มาแล้วนะคะว่าความสัมพันธ์ภายในวงก็ยังดีอยู่นั่นเองแฟนๆก็ไม่ต้องห่วงแล้ว
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ช่วงหน้าค่ะ กับInside Round Up รอทุกๆคนอยู่แล้วค่ะ